สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ศึกในศึกนอกเพื่อไทยสกัดแลนด์สไลด์ เข้าสู่โค้งสุดท้ายของรัฐบาลบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี สมรภูมิการเมืองยิ่งทวีความร้อนแรงขึ้น โดยเฉพาะบิ๊กตู่หันมาสวมเสื้อเป็นนักการเมืองเต็มตัว ในนามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติ ถึงขนาดลงทุนสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมือง เพื่อเป็นแกนนำในการหาเสียงอย่างเต็มรูปแบบ งานนี้ก็เจอฝ่ายการเมืองถล่มไม่ยั้ง เริ่มจากศึกในสภาที่องค์ประชุมล่มรายวัน สะท้อนถึงความล้มเหลวในเสถียรภาพของพรรคร่วมรัฐบาล ที่ไม่สามารถประคององค์ประชุมได้ สร้างวิกฤตศรัทธาต่อสถาบันนิติบัญญัติ เพราะแม้แต่สสในฝั่งเดียวกัน อย่างพรรคภูมิใจไทยก็ออกมาเรียกร้องให้ยุบสภา เพราะงานสภาเดินหน้าต่อไปไม่ได้แล้ว ขณะที่ล่าสุดพรรคฝ่ายค้าน จองกฐินเปิดศึกฟอกอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ที่ได้เลิกเชื่อในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์ ภายใต้ยุทธการถอดหน้ากากคนดี เตรียมทิ้งทัวร์ลากไส้รัฐบาลและพรรคคู่แข่ง จ้องดิสเครดิตกลางสภา เพื่อหวังผลลากลงไปสู่สนามเลือกตั้ง ขณะที่นอกสภาทุกพรรคเริ่มเดินหน้าหาเสียงเปิดตัวผู้สมัครสส นโยบายพรรคเพื่อโหมก่อนเปิดสนามเลือกตั้ง ล่าสุดโพลเกือบทุกสำนัก รวมถึงโพลที่แต่ละพรรคการเมืองซุ่มทำกัน ต่างออกมาให้ทิศทางเดียวกันว่า กระแสแลนด์สไลด์มาแน่ โดยมีอุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย สายเลือดตรงนายกดูไบเสี่ยแม้ว นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เป็นแม่ทัพนำขบวน ล่าสุดเปิดตัวเสี่ยนิด นายเศรษฐาทวีสิน นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เสริมทัพโกยเรตติ้ง แต่อยู่ๆแลนด์สไลด์ก็มีอันสะดุด เมื่อคนเคยรักอย่างตู่จตุพรพรหมพันธ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ นปช ออกมากับลำแฉเสี่ยแม้ว รายวันในช่วงนี้ ใจความสรุปว่าเป็นคนที่ทำให้ขบวนการเสื้อแดงล่มสลาย และยังเสนอให้ถอดเสื้อแดงเป็นคนแรก พอต้องการแลนด์สไลด์ก็มาปลุกผีคนเสื้อแดงขึ้นมาอีกครั้ง เหมือนเป็นการหลอกลวงประชาชน หากแลนด์สไลด์เกิดขึ้นจริงก็ซ้ำรอยทหารออกมายึดอำนาจอีก หากยังไม่แก้ปัญหาทางการเมืองทั้งระบบ ทำเอาทักษิณออกมาโต้กลับทันทีว่าตนชื่อถูกเห่ามา สิบหก ปีแล้ว ใครนึกอะไรได้ก็เห่าไว้ก่อน และเป็นการกล่าวหาตนเพื่อตนเองจะได้รอด ล่าสุดไอ้นปชเฮงซวย พวกนี้ก็ให้การเท็จ เดี๋ยวผมจะดำเนินคดี ขณะที่ตู่จตุพรขย้ำกลับว่าถ้าตัวเองเป็นหมาเสี่ยแม้วก็ต้องเป็นหมาด้วย แถมอาจเป็นหัวหน้าหมาจ่าฝูงในบรรดาหมาหมู่ด้วยกัน เพราะเคยโฟนอินมาที่เวทีเสื้อแดงตลอด พร้อมกับแฉต่อในเรื่องดีลลับพิเศษกลับบ้าน แต่ไม่มีวันเป็นไปได้ ประเด็นนี้น่าคิดว่าตู่จตุพรไปกินรังแตนมาจากไหน ถึงมาขุดเรื่องเก่าย้อนอดีตในช่วงเวลาที่กระแสพรรคเพื่อไทยกำลังฟุ้ง เพราะปฏิเสธไปได้ว่าฐานเสียงส่วนใหญ่ของพรรคเพื่อไทยคือคนเสื้อแดง ดังนั้นจึงต้องดูว่าทีมนักรบในห้องแอร์จะแก้เกมครั้งนี้อย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลจาก เดลินิวส์ ออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ